ยังนี่วะหาหมูครึ่งหว้งมึงเก็บพักได้พี่น้องเด้ไม่นนพาก,กันมาเก็บพักเนี่ยพักกำลังงามเลยเบิ้งมกเล่นกำลังงามเลยจะยังหันกนาะ้นมันเบิ้งัวนี้สุกงามงนะามหักมันแดงคัก,กนณะ บบนันเซีแดงตัวนี้เป็นสีแดงเนาะนั่นเน่ะเลยสีแดงงามอะเดี๋ยวมาเล่นเลพอาะปะงามคักขนาดน้องงามเบิ้งตัวนี้ผักกำลังงามเบิ้งนะไรโหซี่เขื่องกำลังงามเลยเป็นมากปะซีแดงเออถ้ากระเริ่มเป็นเนาะ สิเขอกำลังงามเลยพี่น้องนี่นี่นี่มาลักเก็บฟักที่โซนเขาแต่เขาไม่ลักเก็บฟักเขาเอินมาลักกันละกำลังงามพี่น้องไม่ได้ได้สองหักอืมไม่ได้บอได้คลิปตลอดเลยพี่น้องค่ะกำมาอัดอีเมือนอี่เรามีเวลาได้อัดเซ่ อืมหฮหาร้างงาลอันใดกับ่อูสิเคือในงามก้มูบงทีเพียงแหวระเบรอมันงามคักไพี่น้องเอยการกินรักเด็งามพาะนดสิเคือบดเลยพี่น้องการพากันเก็บพักเอามือกินกับป่นปลาดุกนี่เบึงพักอะไรดพักบงการรัก แต่มเมื่อคืนซองนุย่ยเลยพี่น้องนี่ไปพา,ากันเกมมือบอลนี่นะเกมมือเหยีดแล้วมันเกมอาหารแรงกันตอนแรงจะกินอะไรดีป่นปลาดุก <c oughs> สิป่นปลาดุกกันพี่น้องเลยเบิ้งพักบัวแล้วผ้าอา่านได้นอนเนาะเฮ้ยพักบัวแล้วผ้าไปเมื่อกี้พี่น้องค่ำเรา ไปก็ได้พี่น้องไปกนได้พี่น้องเายบายอันนี้แม็นผักเธอไม่ว่าหอมลาบพี่น้องตัวนี้นะงามสุดว่าซิเหม่ออะไรเห็นไายพี่น้องด้วยมึงเหม็นบัดละตัวนี้นะนอู้สุดยยนงามเลยเราเก่งเนาะหางกระปูปีนั่นนี่บ่หางกระปูปีนี่เนตนาพันอีตูพี่น้องเลยความงามเลยเนี่ยตัวนี้เป็นเริ่มเป็นดอกแล้วพี่น้าะไปก็ม่นด้จบคลิปแท้ๆเลยพี่น้องวันนี้ เบิรรยากาศห้อมๆพี่น้องเห็เห็นของเขาช่วงนี้โควิดกําลังระบาดเมื่อบ้านก็บ่ได้พี่น้องเก็เลยว่าอยู่บ้านอยู่เฮือนนี่อยู่เฮือนของนาซาว่พี่น้องสิมือบ้านก็บ่ได้มื้อเดี๋ยวย่างมื้อืนพี่น้องเด้เนลังตะนาละืนของนาซาว